สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักในการ สะสมพระในตระกูลพระสมเด็จนะครับ ซึ่งพระสมเด็จในตระกูลพระสมเด็จ ก็นอกจากวัดระฆังแล้วก็ยังมีพระสมเด็จอีกหลายวัดนะครับ อย่างพระสมเด็จองค์นี้ก็เป็นของพระครูสุพจน์แห่งวัดสุทัศน์นะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งพระองค์นี้นะครับเป็นพระที่มีมวลสารจัด แล้วก็มีมวลสารของ อ่าสมเด็จ วัดระฆังนะครับ ซึ่ง ท่าน หลวงปู่นาค นะครับ แล้วก็หลวงปู่หินซึ่ง อยู่วัดระฆังนะครับ ท่านได้มอบผงสมเด็จนะครับ ให้แก่ พระครูสุพจน์นะครับ สร้างพระสมเด็จ ท่านพระครูสุพจน์เป็นพระที่เก่งเงียบนะครับ และท่านก็มีวิชาในทาง ลบผงมวลสารทางกระดานชนวนนะครับ แล้วก็ท่านก็เอาผงที่กระดานชนวนนะครับ มาทำเป็นส่วนผสม ในการสร้างพระสมเด็จซึ่งมีมวลสารของ พระสมเด็จวัดระฆังอยู่ด้วยนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่ร่วมในการปลุกเสก พระยี่ห้าศตวรรษ แล้วก็ ในงานพิธีใหญ่ที่วัดปราสาทบุญญาวาสด้วยนะครับ เรื่องของพิมพ์ทรงนะครับ ท่านได้แกะพิมพ์ทรงขึ้นมาใหม่ นะครับ ซึ่งก็ละไม้ใกล้เคียงกับ สมเด็จวัดระฆังและบางขุนพรหมนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชม ซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่สามารถนะครับ ที่แยกแยะพระออกได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาว่าพระองค์ไหนเป็นของวัดไหนนะครับ ซึ่ง สิ่งต่างๆนะครับ ก็ละไม้คล้ายคลึงกัน แล้วก็สามารถ นำไปใช้แทนของพระสมเด็จวัดระฆัง หรือบางขุนพรหมได้เช่นเดียวกันนะครับ พุทธคุณก็สูงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะท่านพระเป็นพระเกจิที่มีอภิญญาสูง ก็อยากจะได้ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ ความเป็นวัตถุโบราณ เพราะว่าอย่างน้อยๆพระเหล่านี้นะครับ ก็มีอายุ ร่วมร้อยปีแล้วนะครับ ลักษณะธรรมชาติขององค์พระและก็มวลสารต่างๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้พิจารณา เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ราคามูลค่าของพระสมเด็จต่างๆ ก็มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ ถ้าท่านพบหรือเจอนะครับ ตามแผงพระท่านก็สามารถ เก็บไว้บูชาได้นะครับ ถ้าเราไม่คิดถึงมูลค่าสิ่งต่างๆ หรือไปเปรียบเทียบกับของท่านสมเด็จวัดระฆังนะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็น พระซึ่งมีพุทธคุณเช่นเดียวกันนะครับ รักษาปกป้องตัวเองแล้วก็เป็นความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเรานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นแบบหลังเรียบนะครับ อันนี้ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้พิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนผิวพระ นะครับ ซึ่งอย่างน้อยๆก็มีความเก่าเกือบ หนึ่งร้อยปีนะครับ หรือหนึ่งศตวรรษนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ถ้าสังเกตให้ดีก็จะใกล้ละไม้คล้ายใกล้เคียงกับของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เรื่องทั้งหมดของพระสมเด็จพระครูสุพจน์แห่งวัดสุทัศน์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พอสังเขปนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าของพระคือคุณรณภพนะครับ ที่นำมาให้เราได้ศึกษาเป็นแนวทางในการสะสมพระตระกูลพระสมเด็จนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ บุญรักษาพระคุ้มครอง สวัสดีครับ